น้องเพชรกินอะไรอะครับลูก
ไอติม
เหรอครับ
ช็อกโกแลต
เหรอครับลูก อร่อยไหมครับ
ใช่
อร่อยเหรอครับลูก โอ้ พูดแล้ว <laughs> พูดแล้วพูดแล้ว คิดถึงคุณพ่อไหมครับลูก
มันออกมาได้ไหม
อ้าวพู้นบ่ได้ฟังซ้ำ คิดถึงคุณพ่อไหมครับ พูดแล้ว คิดถึงดิ
แม่ไม่ไปทางนั้นก่อนเหรอ
พู้น
ทางนั้นมันไปได้มันมี มันมีทางกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร่งเสียงก่อน
แม่ไม่หายไปไหนหรอ
นั่น
เออ
นั่น <laughs> ผิดตับแล้วบัดนี้ มานี่มา มากินให้คุณพ่อดูก่อนมามา โอ้โห ใครซื้อให้ครับลูก
แม่
อืม เนาะ พู้นแล้ว
ไม่ไม่ใช่
เอาก็แม่ซื้อให้เลย
สัญญาณแล้วบ่ดีแล้ว หวาย โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอา เอาให้ฟังพี่
แม่
ไปโรงเรียน
แม่
ไปโรงเรียน เรียนหนังสือไหมครับลูก หรือว่าไปนอน
เรียนอยู่แต่ว่าไม่อยากเรียนนะไม่อยากเรียนแบบเพื่อน จะเรียนและ อะไร
ฮะ
อะไร หรือที่ปีหรือได้เดือน ใช่เดือนหรือที่
ว่าไปเนาะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ใช่เดือนก่อน ต้นไม้ใช่เดือนต้นไม้ใช่เดือน หรือจริงๆใช่ ใช่เดือนหรือ
เริ่มสะดุดแล้ว แสดงว่ามันบ่มีสัญญาณ ใกล้จะถึงบ้านหรือยังครับ
พ่อ
ครับ
จะถึงแล้วพ่อก็จะถึงแล้ว
โอ้ มองไม่เห็นน้องเพชรเลยครับลูก
ไปนวดตรงนี้สิ
นี่ไง ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
พ่อร้อนจังเลยต้องเป่าแอร์ดีกว่า แม่ไปเล่นตรงนั้นนะแม่
ไปค่ะ
แม่
เขายังไม่ให้เข้าลูกเขายังไม่เปิดเลย เขาเปิดก่อนนะคะ
ครับ
อืม
ไม่ได้เลย
อะไรนะ
ไม่ให้เข้าเลยให้เขา
ใช่ครับ ใช่ครับเขายังไม่เปิดเลยครับ
อืม
จะไปนั่งตากแดดทำไมจะไปนั่งตรงนี้จะไปตากแดดก็ยัง
ไม่เอาเจนอยู่กับพ่อเพื่อนอะไม่เห็นพ่อมองไม่เห็น
เอ้าไปไปหลบเนาะ พ่อจะเห็นได้ไง
คุณพ่อมองไม่เห็นลูกเลยครับลูก นี่ไง เออ มานั่งตรงนี้สิ โอ้ อร่อยไหมครับ ม มันคืออะไรอ่ะลูก
มันชื่อ
อืม คนเก่งเว้ย ไปโรงเรียนสนุกไหมครับ
ชื่อที่
ควร
มากเลยพ่อ
อะไรนะครับลูก
แม่มันไว้ไม่ได
เอามาเอามาเอามาแม่ไว้ให้มา
้
มาท่อง ท่อง เอ บี ซี ให้คุณพ่อฟังหน่อย
มาตั้ง เอ บี ซี ให้พ่อฟัง
เอ B C D E F G H I J K L M
อืม
N O P Q R S T U V W X Y Z
ว้าว เก่งจังเลย ท่องอะไรอีก ท่องอะไรให้ ท่องอะไรอีก ท่องให้คุณพ่อฟังหน่อยเร็ว
แล้วมันจะจะเจ็บคอ
<laughs> โอ้ย บัดเว้าอยู่เบิดมื้อคือบ่เจ็บเนาะอีพ่อ
เออเดี๋ยวต้องเจ็บคอเด้
โอ้ย เนาะ
นี่ล่ะ ถ้ามีสอนหนังสือสิล่ะ พอแล้วแม่พอแล้วน้องเพชรจะเจ็บคอนะ
มองไม่เห็นลูกเลยเนี่ย ลูกหายไปไหนแล้วเนี่ย
แม่อย่าพูดเยอะอะไรดี
มึงพอดีบอกอยู่อย่าพูดเยอะสิ ใครพูดเยอะแม่พูดนิดเดียวเองมีแต่น้องเพชรพูดเยอะ
แม่นั่นแหละพูดเยอะ เป็นนั่นแหละพูดเยอะ
น้องเพชรคิดถึงคุณพ่อไหมครับ
อืม
พ่อถามเพชรไง พ่อถามน้องเพชรคิดถึงพ่อไหม
คิดถึง นี่
อย่าปีนเลยลูก ว่ามันลิงเฮ้ย เหมือนลิงเลยลูก
ลิงมันกินอะไรน้องเพชรลิงมันกินอะไร
กินกล้วย ใช่มันกินกล้วยอ่ะ
กล้วยภาษาอังกฤษว่าไงลูก
ทำไมมันถึง
กล้วยภาษาอังกฤษว่าไง คอคอไดใช่ไหมกล้วยนะ
คืออะไรภาษาอังกฤษอะไรกล้วยบอกพ่อสิ
เขาก็ได้
กล้วยกล้วย
<laughs>
นั่นน่ะ
บานาน่า <chuckles> <chuckles> หัวแล้วบัดนี้
น้ำหนักอะไรเนี่ย
<chuckles> พู้น
โอ้เจ้าลิงมันแข่งรถแล้วไปทางใหม่ชีลูก
โอ๊ยเนาะ จะซื้ออะไรดีนะ จะซื้ออะไรไปฝากลูกดีนะ
ซื้ออะไร
ซื้ออะไรไปฝากน้องเพชรดีนะ
อยากได้อะไร
ไปวัด
อะไรนะครับ
ให้มันมี
อะไรนะครับ
ออกจาก
โอ้ย
นะ
เว้ากันบ่รู้เรื่องดอกแนวนี้
พ่อคุยกับพ่อดีๆสิถ้าอยากได้
พ่อครับไปอยากได้รถไฟหุ่นยนต์โทมัสแล้วก็มันแปลงร่างได้
เหรอครับลูก
รถไฟโทมัส
รถไฟโทมัสแปลงร่างเหรอครับลูก
ได้ที่มันแปลงร่างอ่ะ ที่มันเหมือนหุ่นยนต์
เหรอครับ เหรอครับ
ไม่อยากได้ยางยนต์พ่อ
พู้นน่ะ
อยากได้ที่ตอนเป็นเด็กเล่นอ่ะ
อยากได้ก็ต้องเป็นเด็กดีนะครับ น้องเพชรเป็นเด็กดีไหมครับ
เป็นเด็ก
เป็นเด็กดี
โอ้ย
ต้องตื่นเช้าไปโรงเรียนไหมเด็กดีนะ เด็กดีมีหน้าที่อะไรครับ
เด็กหน้าที่ไป งาน
ต้องตื่นเช้าไปโรงเรียนไม่งอแงใช่ไหมครับ
โอ
ใช่ไหม
้
ซึ่งนั้นเป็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 น หมาก็ได้เป็น หมาโพนี่ไง
อืม
หมาผู้นี้หยังอีก
บอกไปเรื่อย
นี่
บอกไปเรื่อยๆยังค่ะ
โอ้ เออ ชื่อบ่เป็นเนาะ ลิงเนาะ เหมือนลิงเลยลูก ปีนป่ายเหมือนลิงเลยครับ อยู่นิ่งบ่ได้เลยเนาะเจ้านี่ พู้น <chuckles> คิดถึงนะครับ
ได้
พ่อรักน้องเพชรนะครับลูก
ฟังพ่อพูดหน่อยสิ
อืม
พ่อพูดอะไร
โอ้ บ่ได้การแล้วบัดนี้ พ่อรักลูกนะ
เขาบอกว่าคิดถึงนะคะ
ครับโอ้
อ๋อ อ๋อ
โอ้ my god
ว่า
แม่เอาไปซื้อของกินจังเลย
กินอะไรเรากินเป็นได้
เอาก็ไปเอาไปซื้อตรงนู่นไง ตรงนู่นน่ะ ตรงที่เพชรเห็นน่ะ เห็นแล้วนั่นไง นั่นไงแม่นั่นไง นั่นไงเห็นไหม เห็นไหมแม่
พู้น คันแนวเล่นหูสั่นสองลองเนาะ
มาแม่ เห็นไหม เฮ้ยแม่ไปลงไปหาพญานาค แม่ลงไปหาพญานาคตัวยักษ์
อ่านสาธุก่อนสาธุ
กระทุยังไงลูก
สาธุ สาธุยังไง
แต่ผู้ช้า
<laughs>
แม่ไปหาพญานาคแล้ว แม่
โอ้ยเนาะ
จะไปกอด
โอ้ย
เหนื่อยปะพญานาค
เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหมครับน้องเพชรเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย
โอ้ พูน
ได้กลายเป็นซอมบี้แล้วนะ
โอ้ย คนดื้อ โอเค
เฮ้ยพญานาค
แค่นี้แหละครับลูก
ไอ้อย่างนี้พญานาค
ไปละ
บอกพ่อเลยพ่อจะวางแล้ว
บ๊ายบายหน่อย
พ่อเราไปจะวางแล้วพ่อ
บ๊ายบายพ่อนะบ๊ายบายก่อน
บายบายพ่อ ไปหาน้อง
ครับ
น้องพญานาคตัวใหญ่เนี่ย
จะมาน้อง
น้องพญานาคตัวใหญ่
น้องพญานาคจังเลย
น้องอะไร
เลย
<laughs> น้องพญานาคก็มาบัดนี้ โอ้ พูนพูนโอ้ยเจ้านี่เนาะ พูน
เออโดนพญานาคจับแล้ว
บอกพ่อพ่อก่อนใช่ บ๊ายบายพ่อก่อน
โอ้ยเนาะ
บ๊ายบายพ่อ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายก็มองหน่อยสิลูก สวัสดีครับคุณพ่อหรือยังสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บคุณพ่อหรือยัง
สวัสดีครับ
อืม
แค่นี้แหละพ่อพ่อ
แค่นี้
แค่นี้ครับพ่อ
แค่นี้แล้วครับพ่อ
โอ้ยตาก็บ่เหลียวมึงบัดนี้ งึดเนาะ คนดื้อ พูน โอ้ย เป็นลิงเป็นคางไปแล้ว พี่น้องเอ้ย
พญานาคตัว